เอามาลงปุ๊บ
นี่วัดโซลาร์เซลล์นะครับตอนนี้ เวลาเที่ยงปะ
เวลาเที่ยงสี่สิบ
เที่ยงสี่สิบนะครับตอนนี้แดดกำลัง แรงนะครับน้ำเต็มท่อนะครับ เอ่อปั๊มชุดเจ็ดร้อยห้าสิบ โอ้เก้าปั๊มชุดเก้าร้อยวัตต์ เก้าสิบหกโวลต์ ท่อออกนิ้วครึ่งนะครับตอนนี้ นะครับเดี๋ยวไปดูรอบกันแรงนะครับ ดูรอบที่ตอนนี้อยู่ที่สามพันแปดร้อยสี่สิบกว่ารอบนะครับ
สามพันแปด
อยู่ แปดจุดแปด แอมป์
ร้อยสิบห้าโวลต์เด็
ร้อยสิบห้าโวลต์ไม่ใช่ร้อยยี่สิบเก้าโวลต์
ร้อยยี่สิบเก้า เมื่อกี้วัตต์ดิ
เออเมื่อกี้เป็นวัตต์
อ๋อเขาบอกฟ้านั้นมั่งใช่เพื่อน
นะครับส่งงานนะครับวันนี้โอ้โหท่อแตกแล้วนะครับที
ที่โซน่ จำดีคนจำจำทันนี้
ที่จันทบุรี อำเภอสอยดาวนะครับผม
จื้นไม่เชื่อ
ฮะ
ก็จื้นไม่เชื่อ
ก็นั่นแหละปล่อยมันไหลไปงั้นแหละเออ <laughs> จะดูเลยครับน้ำขาดไม่ขาดนะครับส่งงานแล้วนะครับวันนี้ เดี๋ยวจะถ่ายรูป ภาพนิ่งไป ให้นิวัฒน์จับนะครับ ทีมที่สองนะครับจันทบุรีทีมแรกไปสุพรรณบุรีนะครับยังไม่เห็นรูปเลยเนี่ย
เพื่อนเราไม่ได้เปิดเบิ่งเถอะ
ไม่ได้ดูไม่มีเวลา <laughs> เสร็จแล้วครับผมวันนี้ <laughs> ส่งงานครับ
พอล่างเด้อพอล่างเด้อ